สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ช่อง
เดี๋ยวให้แอนไฮคิดครับ
อ๋อแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ที่โรงแรมตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ
เหรอครับ โอ้โห เรามาพักกี่วันเอ่ย
พัก2 วันเหรอครับ
ใช่ครับ โอ้โห สนุกไหมครับ
สนุกครับแล้วก็
เออ
เดี๋ยวเราจะไปพักอยุธยาพรุ่งนี้นะครับ
โอเค แล้วเราจะปลอดภัยจากโควิดไหมครับ
ก็น่าจะปลอดภัยครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเนี่ยแดดมันร้อน
อ๋อแดดร้อนเหรอครับ
แต่ว่าลมมันก็พัดแรงเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่าที่นี่มันหนาว
อ๋อเออแล้วที่นี่มีไฮไลท์เป็นอะไรบ้างครับ
ไฮไลท์อะไรครับ
ไฮไลท์ว่าของเด็ดๆของที่เนี่ยที่นิวไฮชอบ นิวไฮมาที่เนี่ยนิวไฮชอบอะไรบ้างครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงขอฉันดูก่อนอยู่นี่ครับ นี่ครับโคมไฟแลม
โอ้โห ว้าว มันเปิดได้ด้วย
เห็นปุ่มนี้ไหมครับ
ครับ
ต้องกดตรงนี้ถึงจะเปิด
ต้องเสียบปลั๊กด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วกดปุ่มนี้ครั้งจะปิดนะครับ โอเคไหมครับ
โอเค โอเคครับเอาล่ะวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนไหม
พอแค่นี้ก่อนครับ
อ้าวยังไงครับวันนี้เราลาไปก่อนนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กล้องแล้วให้อ่านฮานิด้วยนะครับบ๊ายบายในห้องน้ำนะครับ
โอเค
น้องสาวเราอาบน้ำอยู่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยตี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 